สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนายณเวลานี้เขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะคะณเวลานี้เขาคิดและเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีน้ำใจนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะใจเย็น เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะดูแล้วเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะ เป็นคนที่ชอบ take care ดูแลเป็นคนที่เอาใจใส่คนรอบข้างได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่เวลาใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าณตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะ พูดจาอะไรมีหลักการเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นคนที่มี passion ในการทำงานเป็นคนที่ทำอะไรกระตือรือร้นบุคลิกเขาดูคล่องแคล่วว่องไวนะคะ เป็นคนที่ชอบทำงานด้วยนะหรือก็เรียกว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการทำงานมาอันดับหนึ่งเลยนะ หน้าที่การงานเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วด้วยอาจจะเป็นหัวหน้านะคะหรืออาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ได้ไพ่หกเหรียญเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเป็นคนที่พร้อมที่จะ support หรือเป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่านะคะ ได้ไพ่ Tower ได้ไพ่ Queen ดาบ แล้วก็ได้ไพ่สี่ดาบนะคะณตอนนี้เวลานี้นะคะขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันหรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะไปให้ความสนใจให้เวลากับในเรื่องของงานมากกว่าตัวคุณนะคะก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกนอยนะรู้สึกนอยรู้สึก เขาเรียกว่าไงรู้สึกนอยนะแล้วก็รู้สึกไม่ค่อย happy นะทำไมเขาไม่สนใจเราเลยนะทำแต่งานนะก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆหรือคุณอาจจะงอนไม่คุยกับเขานะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า ถ้าดูจากไพ่เนี่ยเขารู้ไหมว่าคุณงอนเขารู้ไหมว่าคุณไม่พอใจที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ไม่ค่อยได้สนใจคุณถามว่าเขารู้ไหมเขาไม่รู้นะคะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณงอนหรือว่าคุณไม่พอใจเขาอยู่นะเพราะคนคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงคือเวลาเขาทั้งหมดก็จะทุ่มเทไปในเรื่องของการทำงานแล้วพอมีเวลาว่างเนี่ยเขาถึงจะมาหาคุณมาคุยกับคุณนะคะหรือมาใช้เวลาร่วมกับคุณในช่วงเวลาที่เขาว่างนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่คิดมากนะคะที่คิดมากแล้วก็หงุดหงิด เรียกว่าต้องใช้คำว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียในความสัมพันธ์นี้นะไม่มีเวลาให้ฉันเลยไม่สนใจฉันเลยนะทั้งๆที่เขาถามว่าเขารู้ตัวไหมเขาไม่รู้ตัวนะเขาไม่ได้รู้ตัวเลยเขาก็ยังสนุกกับการทำงานของเขาอยู่เนาะ คนนี้เขาเรียกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานนะแต่ถ้าในเรื่องของเขาเรียกว่าถ้าจะมานั่ง take care เอาใจใส่หรือมานั่งแบบว่า เอาใจคุณตลอดเวลามันคงไม่ใช่นะคะเพราะว่าด้วยตัวเขาเป็นคนที่เขาเรียกเป็นคนทำงานนะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้มานั่งใส่ใจในรายละเอียดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆตรงนี้เขาคิดว่าคบกันแล้วก็คงต้องเข้าใจกันหรือเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนมีเหตุผลคุณก็น่าจะเป็นคนมีเหตุผลด้วยเหมือนกันแต่บังเอิญว่ามันอาจจะไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้งานก็เข้ามาค่อนข้างเยอะนะก็เลยทำให้เขาไปโฟกัสในเรื่องงานเขาซะส่วนใหญ่ ถามว่าเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะคะณตอนนี้เวลานี้ที่คุณกำลังดูคลิปนี้ ได้ไพ่ Chariot เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกนะ เขาเป็นคนตรงๆนะคะเป็นคนตรงๆค่ะแต่เป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็คนคนนี้นะกับคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่มีระยะทางที่ไกลกันด้วยระยะทางที่ห่างกันด้วยนะ ในไพ่ Emperor คนคนนี้เขาเป็นคนที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ เขาเรียกว่ากระหายความสำเร็จเนี่ยอยากมีความมั่นคงนะคะอยากมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงอยากมีความมั่นคงในชีวิต เขาเป็นคนที่มีความเด็ดขาดอยู่ในตัวด้วยนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเด็ดขาดมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะโดยเฉพาะถ้าเวลาเขาทำงานเนี่ยเขาจะเป็นอีกคนหนึ่งเลยจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งไปเลยนะแต่เวลาเขาอยู่กับคุณนะคะเขาก็จะมีความเขาเรียกว่าไงมีการเอาใจใส่ดูแลคุณนะคะ ตามช่วงตามจังหวะเวลาที่เขามี เนาะมันก็เลยอยากทำให้คุณมีความหน่อยหรือคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นค่ะ ถ้าในเวลานี้นะตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่นะคะเขาก็ยังมีความมั่นคงมีความรักที่จริงจังและจริงใจให้กับคุณอยู่นะเพียงแค่ว่าคนคนนี้นะอย่างที่บอกว่าหนึ่งเลยในเรื่องงานก็ต้องมาอันดับหนึ่งเรื่องงานก็ต้องมาก่อนเรื่องส่วนตัวนะคะความสัมพันธ์คุณกับเขาเขาก็ยังมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังแน่นแฟ้นสำหรับเขาอยู่นะเขาก็ไม่ได้มีใครนะคะเขาก็ยังทำงานของเขา เขามีความเครียดมีความกังวลในเรื่องงานเขาเข้ามาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวช่วงนี้อาจจะงานก็มีปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะเหนื่อยกับงานเพราะว่างานเขามีปัญหานะคะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขาอาจจะต้องใช้สมองใช้ความคิดส่วนใหญ่ไปกับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องงานนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาไม่ได้ไปไหนนะคะเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนจากคุณเขาก็ยังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยู่นะ คราวนี้เดี๋ยวจะดูว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นเช่นไรต่อไปนะคะ High Priestess คุณน่ะค่อนข้างคิดมากนะคุณค่อนข้างคิดมากค่อนข้างมีความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะกลัวไปสารพัดคิดไปสารพัดนะบางทีคิดไปคิดมาแล้วก็เรียกว่านอยไปเองนะความคิดตัวเองทำร้ายตัวเองนะคะคิดไปต่างๆนานานะเรียกว่าย้ำคิดอยู่แต่เรื่องเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องเขานี่แหละนะคิดแล้วมันก็วกวนคิดแล้วมันก็ไม่ไปไหนยิ่งคิดมันยิ่งเยอะนะยิ่งคิดมันยิ่งเยอะทั้งๆที่จริงๆนะสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะก็คือเขาทำงานของเขาอยู่เขายุ่งอยู่กับงานของเขานะ เพราะฉะนั้นจงสบายใจได้ว่าณเวลานี้ตอนนี้เขายังมีความรู้สึกดีๆที่มีให้กับคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะเพียงแค่ว่าช่วงนี้เขายุ่งอยู่ งานเขามีปัญหาอยู่ชีวิตเขาค่อนข้างวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพอเขาว่างเขาก็ติดต่อมาหาคุณเองนะ แล้วเดี๋ยวถามว่า ภายใน7วันนับจากที่คุณดูคลิปนี้นะคะเขาจะมี action อะไรกลับมาหรือไม่นะภายใน7วันนับจากที่คุณดูคลิปนี้เขาจะมี action อะไรมาไหม มานะคะ เขาจะติดต่อกลับมานะ จะติดต่อกลับมาจะส่งข้อความมานะ ถ้าอยู่ไกลกันนะคะหรือถ้าเขาทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอเนี่ยเขาก็จะเดินทางมาหาคุณ เนี่ยค่ะจะเดินทางมาหาคุณ จะมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะก็ถือว่า happy มีความสุขนับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ภายใน7วันนะคะเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแต่ตอนนี้ คุณกับเขาเงียบๆไม่ค่อยได้คุยกันนะหรือเขาไม่ได้ส่งข้อความไม่ได้ทักทายอะไรมาหาคุณก็จงอย่าเพิ่งน้อยใจจงอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งนอยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ภายใน7วันที่คุณเห็นคลิปนี้เขาติดต่อมาหาคุณแน่นอนแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางมาหาคุณถ้าอยู่ไกลกันนะหรืออาจจะอยู่คนละประเทศอะไรเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะจะมีการพูดคุยกันเยอะขึ้นมากขึ้นนะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับในเรื่องหน้าที่การงานเขามาเป็นอันดับหนึ่งหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยอีกไม่นานนี้เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะแล้วก็จะทำให้คุณยิ้มมีความสุขนะอันนี้ก็คือคำทำนายสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะณตอนนี้เวลานี้เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณอยู่เขายังมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะคะ ก็ขอให้คุณได้สมหวังในความรักครั้งนี้แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ